สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคนลุกทั้งสตูหลังเล่าข่าวแตงโมนิดาชาวเน็ตยังบอกหลอนมากทำเอาพิธีกรรวมถึงทีมงานของรายการคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ช็อกกันไปตามๆกันหลังจากที่มีการเล่าข่าวแตงโมนิดาแล้วเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นโดยรายการคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์ on air ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาดำเนินรายการโดยพิธีกรและนักข่าวสาวปอเช่นันนภัทรเด่นดวงไพโรจน์และหนุ่มฟีรัศนนท์นาวสุวรรณซึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในวันนี้หลังจากที่มีการเล่าข่าวของนักแสดงสาวแตงโมนิดาโดยปอเช่ได้มีการเล่าข่าวของทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ที่ออกมาเล่านิทานเรื่องหนึ่งใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งชาวเน็ตต่างคาดเดาว่าพล็อตเรื่องคล้ายที่เกิดขึ้นกับสาวแตงโมโดยขณะที่กำลังเล่าไปได้ไม่กี่ประโยคอยู่ๆก็มีเสียงเหมือนโทรศัพท์ดังแทรกเข้ามาซึ่งปกติทีมงานทุกคนจะต้องปิดเสียงโทรศัพท์ขณะรายการ on air จึงทำให้พิธีกรทั้งสองคนพยายามตามหาว่าเสียงมาจากไหนปรากฏว่าไม่มีต้นตอจึงทำให้ทุกคนในสตูต่างช็อกไปตามๆกันจากนั้นฟีได้พยายามควบคุมสถานการณ์โดยบอกให้ทุกคนสบายใจว่าเสียงอาจจะมาจากลำโพงบลูทูธในห้องส่งปอเช่จึงเล่าข่าวต่อไปพร้อมพูดหากว่ามีเสียงอีกครั้งจะไม่เล่าข่าวนี้แล้วในที่สุดก็สามารถเล่าจนจบพอยกมือไหว้ขอบคุณเท่านั้นเสียงโทรศัพท์แบบเดิมก็ดังขึ้นมาอีกทำเอาทุกคนในสตูตกใจและแตกตื่นกันอีกครั้งเมื่อจบรายการได้พยายามตามหาต้นสายปลายเหตุแต่ก็ไม่เจอส่วนคอมเมนต์ชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าแตงโมโทรมาบางท่านก็บอกว่าน้องแตงโมบางท่านก็บอกว่าหลอนมากเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ